บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากธนธร คุงจำรัสกับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ลูกศิษย์ปัจจุบันหัวโขนไม่ได้เป็นเพียงส่วนประกอบสำคัญในการแสดงโขนเท่านั้น หากแต่หัวโขนได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญยิ่งของไทย
งานหัวโขนเนี่ย มันเป็นงานที่ ในความรู้สึกของเราอ่ะเป็นงานที่มีคุณค่าค่ะเป็นงานที่ศิลปะที่เหมือนกับศิลปะชั้นสูงอ่ะชั้นครูเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่เลือกมาทำตรงนี้เพราะว่า ปัจจุบันอ่ะศิลปะทางด้านนี้มันมีคนทำน้อย แล้วมันก็น่าจะหายไปเราก็เลยรู้สึกว่านอกจากมันจะเป็นสิ่งที่มันสวยงามแล้วอ่ะในความรู้สึกเราอ่ะเราคิดว่ามันมีคุณค่า ทางด้านจิตใจของคนไทยด้วยไง
ธนธร คุงจำรัสคือผู้ที่พร้อมส่งต่อแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยในการทำหัวโขนให้กับผู้สนใจได้ศึกษาเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้ให้ดำรงอยู่จากรุ่นสู่รุ่น
ถ้าใครชอบ การทำหัวโขนหรือว่าการทำเกี่ยวกับ ไทยๆอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ที่บ้านพรพิราบก็ได้นะครับ เปิดสอนนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเรียนกันได้นะถ้าเราเก่งเนี่ยสามารถนำมาประกอบอาชีพได้นะครับ
ถ้าเอาพูดตามจริงก็คือไม่ได้ค่อยคาดหวังว่าเด็กแต่ละคนต้องได้แค่ไหน อยู่ที่ตัวเขาเอง เพราะแต่ละคนก็รับ ความรู้ ในแต่ละระดับเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยพื้นๆก็คือสิ่งที่ได้โดยพื้นๆก็คือ อย่างน้อยเขาได้ทำ
ไทยเบฟขอบันทึก ธนธร คุงจำรัสกับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่ลูกศิษย์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน